สวัสดีครับผมช่างอ๊อดนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ วันนี้ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าลูกค้าส่งอะไรมาซ่อมนะครับ นี้เป็น Apple Watch Series สี่ นะครับ ดูก่อน เป็นตัว Series สี่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวลองเช็คเครื่องดูก่อนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวหน้าจอแตกนะครับ เอ่อ ไม่มีรหัสนะครับ เดี๋ยวผมถามเจ้าของเครื่องไปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูนะ อ๋อ ยังทัชสกรีนปกตินะครับ เดี๋ยวเครื่องล็อกนะครับ เดี๋ยวผมถามรหัสเจ้าของเครื่องเขาก่อนนะครับ เอ่อเดี๋ยวจะลองเช็คจุดดูนะครับ ว่าหน้าจอมีจุดหรือเปล่า เพราะว่าตกมาค่อนข้างแรงนะครับ เวลามันเป็นจุดเนี่ย มันจะเห็นรอยช้ำนะครับ ต้องเอาลองเอารหัสมาดูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวรอรหัสนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าจะดู เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนการลอกเลยนะครับ ถ้าลูกค้าจะดูการลอกนะครับ ผมรู้สึกว่าจะทำซีรีส์ห้าไว้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ
A few moments later.
สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อดนะครับ อ่า หลังจากที่ผมได้ทำการลอกกระจกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกระจกเก่านะครับ ก็จะแตกแบบนี้เลย อันนี้เป็นของเก่านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหน้าจอที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test ฟังก์ชันข้างในกันนะครับ ว่าตัว touch screen เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัว touch screen เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรง สาม ดี นะครับ สาม ดี กดได้ปกตินะครับ นี่เป็น Apple Watch Series สี่ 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 เนาะก็ งานก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นงานซ่อมนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนจอใหม่ทั้งจอนะครับ ก็จะถูก กว่าจอใหม่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมส่งกลับไปให้ลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะครับ สวัสดีครับ